เกิดอะไรขึ้นครับทุกคน มนุษย์ถ้ำร้องไห้ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วยังไม่หยุดนะครับ สงสัยเมาหนัก เหล้าขาว แปดสิบ ดีกรี สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา สามทุ่มเพิ่งเลิกงานมาครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว รวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องมีความคิดเห็นจังใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเกิดอะไรขึ้น มนุษย์ถ้ำร้องไห้ใหญ่เลย ร้องไห้เหมือนเด็กนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ยังไม่หยุดนะครับ ซึ่งสงสัยเพิ่งจะส่างเหล้าขาวหรือเปล่า หรือเมาเบียร์หรือเปล่าไม่รู้แหละนะครับ ร้องไห้นะครับ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่า ผมไปดูคลิปนะครับ ผมก็จับใจความไม่ได้ ไม่รู้แกพูดอะไรร้องไห้บ่นอยู่คนเดียวนะครับ อ่า มนุษย์ถ้ำ มี เอฟ ซี ทักมา เห็นผมโพสต์ลงไปใช่ไหม อ่า โพสต์ลงไปว่าแกร้องไห้เนี่ยคือเพราะว่ามันมีข่าวไง มันมีข่าวว่าพ่อนายกรัฐมนตรีลาว พ่อบักสอนไส้สีพันดอนเนี่ย อ่า บักคำไตเนี่ยบ่สบาย อ่า เป็นไข้ เพราะว่าด้วยอายุคนแก่เนาะ อ่า เป็นอดีตผู้นำสูงสุดของลาว ตอนนี้อายุร้อยกว่าปีแล้วนะ อ่า ครบรอบร้อยปีเมื่อหลายเดือนก่อน อ่า ได้ข่าวว่าป่วยนอนติดเตียงไม่สบาย อ่า มนุษย์ถ้ำนี่ก็ร้องไห้เลยครับ ผมก็ไม่รู้จริงๆนะ จับใจความไม่ได้ ผมฟังไม่รู้เรื่องนะครับ อ่า แกบอกว่าแกเจ็บปวดมากนะครับ นะ เพราะว่าทุกคลิปที่แกนำเสนอเนี่ย อ่า สำนึกบุญคุณผู้นำตลอดนะครับ อืม เดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับ ใครจับใจความได้
ผู้ข้าเข้าใจเนาะ ความเจ็บความปวดเนาะ ผู้ข้าขอเป็นหนึ่งกำลังใจ ส่งจิตส่งใจให้พี่ให้น้องเด้อ ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ก้าวข้ามผ่านไปนะ ทุกเรื่องของปัญหามันได้เกิดขึ้นแล้ว ผู้ข้าก็ได้วัยหกสิบกว่าปี ก็ขอให้พี่ให้น้อง ก็คิดว่า เพิ่นผู้ไปก็สิไปดีแหละ ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าแล้วขอให้พี่ให้น้องจงประคบประหงม จงก้าวข้ามไป ขอบใจนำพี่นำน้องที่ได้เห็นภาพการแชร์การติดตามการเฮ็ดทุกอย่างที่มันดีมันงาม
นี่แหละครับพี่น้องครับ มนุษย์ถ้ำร้องไห้เหมือนเด็กนะครับ ผมบอกแล้วว่าเหล้าขาวอย่าไปกินมาก กินแล้วมันจะเมา มันจะควบคุมตัวเองไม่ได้ พวกแอลกอฮอล์มันไม่ดีด้วยคนอายุหกสิบกว่าแล้วเนาะหกสิบอัพอ่าแกก็กินเหล้าขาวทุกวันกินเบียร์เพราะว่าแกคุยตลอดเนี่ยอ่าร้องเพลงกินเบียร์กินเหล้านะครับอ่าบ้านกูนี้น้ำไหลไฟสว่าง ไม่ได้มีความทุกข์ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ใกล้จะล้มละลายเหมือนพวกข่าวไทยนำเสนออ่าแกบอกกินเบียร์ทุกวันกินเบียร์จนขี้แตกมีความสุขเชิญมาเบิงเนี่ยเพิ่นว่าสั่นนะครับผมจู่ๆร้องไห้นะครับโอ้อาการหนักมากนะครับอ่าลูกหลานคือปล่อยให้เป็นจังซี่เนาะครับพี่น้องครับคือบ่เบิงบ่บ่บ่เบิงบ่แยงเพิ่นแน่นะครับอ่าอายุมากแล้วอ่าอุตส่าห์สำนึกบุญคุณภาครัฐอืมคนที่สนับสนุนรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ยเป็นแบบนี้เหรอนะครับเละเทะขนาดนี้เลยเหรอศีลธรรมปฏิวัติผมชอบคำหนึ่งที่แกบอกว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่คนมีศีลมีธรรมคนลาวเป็นคนมีศีลมีธรรมประเทศลาวเป็นศีลมีศีลมีธรรมบ่เคยลุกลานประเทศอื่นไม่เคยลุกลานประเทศไหนหากคนลาวเป็นคนจริงใจประเทศลาวเป็นประเทศที่มีศีลธรรมปฏิวัติอ่าแกพูดแล้วเหมือนแกจะจะไม่มีความทุกข์ความโศกนะครับอ่าแกยกย่องรัฐบาลนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยทุกคลิปเนี่ยอ่าข้าพเจ้าอ่าเพชรสมรอะยังซื้อเพิ่นยังจักอย่างนี่แหละนะครับพี่น้องอ่าสำนึกในบุญคุณภาครัฐอ่าข้าพเจ้าอย่างคนเล่าเล่าเขาใหญ่โอ้ใจยังเออตายนะครับคือเหมือนอาการเหมือนเหมือนเหมือนคนเมาอ่ะนึกออกปะอาการนี้คือถ้าจะมาปอบเขามันก็ต้องเอาข้าวสารไหลแม่นบ่ข้าวสารหว่านไหลข้าวเปลือกหว่านไหลจังซี่นะครับพี่น้องอันนี้ดูเหมือนคนไม่ปกติเหมือนเด็กนะครับเหมือนเด็กปัญญาอ่อนนี่แหละครับที่ที่เขาบอกว่าคนแก่ตัวแล้วทำตัวเหมือนเหมือนเด็กอ่าพอเด็กอายุสิบสี่ สิบห้าทำตัวเหมือนผู้ใหญ่ในช่วงวัยรุ่นใช่ไหมกำลังเติบโตพอแก่มาแล้วเริ่มตัวเออทำไมลูกหลานปล่อยทิ้งอย่างเงี้ยนะครับแกทำงานหนักไปผมว่าแกแกทำงานหนักนะผมเห็นแกทำงานฉาบปูนผสมปูนก่ออิฐตากแดดเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนะครับเวลาแกเหนื่อยแกก็มานั่งกินเหล้าขาวกินเบียร์ร้องเพลงมันเป็นความสุขในแบบบ้าๆบอๆของแกนะครับอายุมากขนาดนี้นะครับมันต้องอยู่แบบเงียบๆแล้วนะครับอย่ามาสนใจเรื่องบ้านเมืองเลยครับอย่ามาสนใจเรื่องการป การปฏิวัติยึดอำนาจ สำนึกในบุญคุณ พรรคคอมมิวนิสต์ลาวถ้าไม่มีผู้นำเนี่ย ประเทศลาวไม่อยู่ถึงทุกวันนี้ ถ้าไม่มีผู้นำที่เก่งกล้า เหมือนทุกวันนี้ลาวก็ตกเป็นเมืองขึ้นสยามไปหมดแล้ว ลาวก็ตกเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสลาวก็ตกเป็นเมืองขึ้นอเมริกาหมดแล้ว อ่า พูดเหมือนว่าผู้นำในสปป.ลาวนี่โหดีมากนะครับ ดีจนคนในสปป.ลาวบางคนจะไม่รู้จักว่าใครคือนายกรัฐมนตรีลาว เพราะว่าคนรุ่นใหม่ในลาวบางทีไม่เคยไปเลือกตั้งเลย คนในประเทศลาวครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเลือกตั้งเลยอายุเลยสิบแปดไปก็คือเลยไปเลย ไม่ได้สนใจเรื่องการเลือกตั้ง บางคนไม่ใช่บางคนนะส่วนมาก ไม่รู้จักด้วยด้วยซ้ำว่าใครคือผู้แทนในเขตของตัวเองใครคือสสในเขตพื้นที่ตัวเองยังไม่รู้เลยชื่ออะไร เพราะไม่เคยเลือกตั้งเลยในสปป.ลาวอ่ะ ตั้งแต่สถาปนาเป็นสปป.ลาวเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเนี่ย คนลาวอายุเลยสิบแปดไปไม่ได้เลือกตั้งนี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็มีแต่ทุกครั้งในลาวนะครับถ้าถ้ามีการเลือกตั้งนะครับ จะเอาแต่ตำรวจทหารครูไปเลือกตั้ง เลือกตั้งผู้นำประเทศเลือกตั้งระดับประเทศ แต่ประชาชนเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับอ่า ไม่ได้สนใจทำการทำงานที่เมืองไทย สองสาม แสนคนกลับไม่กลับไม่ได้สนใจอ่าแล้วคนที่เหลืออยู่ในสปป.ลาวครับไม่ได้สนใจไปไปเลือกตั้ง เวลาเลือกตั้งทุกครั้งในลาวมีแต่ข้าราชการเลือกตั้งกันเอง มันไม่แปลกนะครับ ผู้นำไม่ได้สนใจประชาชน ประชาชนก็เลยไม่ได้สนใจผู้นำ ประเทศลาวมันว่างเปล่านะครับว่างเปล่าไม่มีฝ่ายบริหาร อ่าต่างคนต่างอยู่แบบนี้มาห้าสิบปีแล้ว มันจะเจริญได้ยังไง นะครับวันดีคืนดีนะครับก็เรียกเอา อ่าประชาชนคนเฒ่าคนแก่คนที่ยังเข้าไม่ถึงการศึกษานะครับเรียกมารวมตัวกัน มาประชุมกันแล้วก็สอนหลักสูตร วิธี อ่าสอนระบอบคอมมิวนิสต์ นึกถึงเกาหลีเหนือไหมประมาณนั้นแหละครับทุกคน อ่ายิ่งบักเทาเนี่ยบักล่าวแดงนี่แห้งคักนี่เข่ากระดูกดำหมดแล้วมึงนี่ คือล่างจังได้ก็บ่ได้แต่กรีดเลือดออกออกมานี่มีแต่บุญคุณภาครัฐเบิดได้นี่เออ มันเข่าสมองล่ะคำว่าสิทธิเสรีภาพไม่รู้จัก ทำไมผมถึงไม่ค่อยชอบแก คุณนึกออกไหม ผมเห็นคลิปแกคลิปหนึ่ง ที่แกนั่งร้องไห้นี่แหละ ผมนึกถึงคลิปแกคลิปหนึ่งที่แกหัวเราะโอ้แกมีความสุขแกขำ ขำตอนที่ หนุ่มลาว เน็ตไอดอลลาวเนี่ยล้อเลียนถนนในสปปลาว ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับ แกหัวเราะแกมีความสุขมาก เห็นไหมแกบอกว่าบอกแล้วอย่าได้มีความคิดต่อต้านพรรคคอมมิวนิสต์ลาว อย่าได้มีความคิดต่อต้านรัฐบาลลาว จะถูกจับเห็นไหมอย่าเก่ง แกหัวเราะแกมีความสุข เยาวชนรุ่นใหม่ถูกจับ แกชอบ แกต้องการให้คนเนี่ยสนับสนุนรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวทั้งหมด ไปดูคลิปเก่าแกแกนะ ไปดูใน TikTok เลยนะ อ่า หนุ่มลาวที่ว่าเน็ตไอดอลลาวถูกจับมา แกมีแกแกมีความสุขนะ แกบอกว่าเห็นไหมกูบอกแล้วไม่เชื่อ ไม่มีอำนาจไหนเหนืออำนาจรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวได้ อ่า ถ้านักข่าวไทยนี่ถ้ามาทำข่าวในประเทศลาวนี่ถูกจับ แกบอก อ่า แต่ถ้าทำข่าวที่ประเทศไทยทำไป แต่อย่าหลงเข้ามาทำข่าวในลาวนะ ถูกจับ แกบอก <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ